กรองอากาศเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะพร้อมใช้งาน ตัวนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะฮะ ลอง อ่ะลองสตาร์ทดู นะฮะ สตาร์ทติดง่ายไม่มีควันเลยนะครับ ครับตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องยนต์สี่จังหวะเครื่องตัดหญ้าครับวันนี้มานำเสนอตัวนี้ มากีต้าตัวแท้เลยนะครับ สภาพสวยใสตัวนี้จะมีตำหนิอยู่ที่ฝาครอบหัวเทียนด้านบนนะครับไม่มีมานะครับ ตัวนี้เปลี่ยนคาบูใหม่เลยนะกรองอากาศเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะพร้อมใช้งาน ตัวนี้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทดูนะฮะ ลอง อ่ะลองสตาร์ทดู นะฮะ สตาร์ทติดง่ายไม่มีควันเลยนะครับ นะตัวนี้จะแถมกรองอากาศครับ แถมชุดคาร์ดผ้าคาร์ดให้สอง หนึ่งคู่นะฮะพร้อมใช้งานเอาไปเสียบใช้งานได้เลยฮะเสียบก้านทั่วไป สองจังหวะสี่จังหวะได้ครับเพียงแค่ยึดน็อตสี่ตัวนะฮะ นะครับตัวนี้เป็นสี่จังหวะนะฮะ เสียงเงียบๆเลยครับ เนี่ย นะครับสวยใสเลยครับ สนใจติดต่อได้นะตู่เชียงใหม่ตู่บริการครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ